สิบ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละครชื่ออุซึมากินารูโตะจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนนารูโตะทั้งหลายเลยวันนี้นะครับผมมาจะนำเสนอนะครับสิบเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อว่าอุซึมากินารูโตะนะครับย้ำนะเอาแค่ตัวละครตัวนี้นะครับไม่ได้หมายถึงทั้งเรื่องเลยนะครับถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่เรื่องที่หนึ่งชื่อและความหมายนะครับของนารูโตะที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับการ์ตูนเรื่องนี้โดยชื่อเต็มๆของนารูโตะนะครับมีชื่อว่าอุซึมากินารูโตะนะครับโดยคำว่าอุซึมากินั้นมันมีความหมายว่าขดเป็นวงนะครับซึ่งมันก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่อยู่ตรงท้องของนารูโตะนี่แหละในการผนึกเก้าหางเอาไว้ส่วนคำว่านารูโตะนั้นนะครับมีความหมายว่าน้ำวนซึ่งหากใครสังเกตดีๆนะครับหากคุณเนี่ยกินราเมงญี่ปุ่นนะครับมันจะมีอันนึงเนี่ยที่เป็นขาวๆนะครับแล้วก็วงกลมเป็นสีชมพูก็จะมีความหมายแบบเดียวกันนะครับกับชื่อของนารูโตะนะครับซึ่งเราจะเห็นใส่ในราเมงแล้วก็ราเมงนั้นนะครับเป็นอาหารที่นารูโตะชื่นชอบมากที่สุดในเรื่องเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าอาหารสุดโปรดของนารูโตะนะครับเวลากินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นราเมงเสมอมาต่อที่เรื่องที่สองนะครับเรื่องที่คนเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับใครนั้นจะได้ลงเอยกับทางด้านของนารูโตะคือหลายคนมักจะเข้าใจว่าที่ฮินาตะนั้นเนี่ยเธอได้ลงเอยนะครับกับทางด้านของนารูโตะเป็นเพราะว่าหลายคนเนี่ยอวยฮินาตะนะครับไปคู่กับนารูโตะซะเหลือเกินจนทำให้อาจารย์ผู้เขียนนะครับก็เลยตัดสินใจว่าให้ฮินาตะนะครับก็คือได้เคียงคู่นะครับกับทางด้านของนารูโตะแต่จริงๆแล้วนะครับก็คือหากเรานะครับลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยจริงๆแล้วนะครับอาจารย์แกก็พูดเองเลยแหละครับว่าแกตัดสินใจที่จะให้ฮินาตะนะครับก็คือได้ลงเอยนะครับกับทางด้านของนารูโตะตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วเพราะอาจารย์คิดว่านะครับการที่ซากุระนั้นเนี่ยเธอก็คือมีความตั้งใจแล้วก็มีความหลงรักนะครับในตัวซาสึเกะตั้งแต่แรกแต่อยู่ดีๆนั้นจะมาเปลี่ยนใจนะครับในการรักนารูโตะเนี่ยมันคงเป็นสิ่งที่อาจารย์แกคิดว่ามันคงไม่เหมาะและไม่สมควรสักเท่าไหร่บวกกับว่าตอนแรกนะครับอาจารย์แกก็ปูไว้ของแกอยู่แล้วแหละครับว่าต้องการฮินาตะนี่แหละได้มาเคียงคู่กับทางด้านของนารูโตะจึงทำให้นะครับประเด็นข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับที่อาจารย์แกรู้สึกเปลี่ยนใจนะครับอยากให้ฮินาตะเนี่ยมาคู่กับนารูโตะเป็นเพราะว่าแรงอวยนะครับหรือว่าต้องการหักมุมนั้นไม่ใช่เรื่องจริงมาต่อที่เรื่องที่สามนะครับสำหรับชื่อนารูโตะนั้นจริงๆแล้วการ์ตูนอย่างวันพีซนะครับเคยจะหยิบนำชื่อนี้นี่แหละไปใส่ในเรื่องด้วยหากใครนะครับที่ติดตามการ์ตูนอย่างวันพีซนะครับจะทราบดีนะครับว่าตัวละครในเรื่องนี้จะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่าซันจิซึ่งซันจินั้นเขาจะมีคิ้วม้วนนะครับซึ่งไอ้คำว่าคิ้วม้วนเนี่ยมันจะมีความหมายกับคำว่านารูโตะซึ่งจริงๆแล้วนะครับทางด้านอาจารย์โอดะผู้วาดการ์ตูนวันพีซนะครับตั้งใจจะตั้งชื่อนะครับของซันจิว่านารูโตะแต่เมื่อเห็นว่าการ์ตูนนารูโตะนั้นนะครับที่มาก่อนนิดนึงนะครับดันตั้งชื่อตัวละครเอกนะครับว่าชื่อนารูโตะจึงทำให้อาจารย์แกนะครับก็เลยเปลี่ยนใจนะครับในการที่แบบว่าไม่ตั้งชื่อตัวละครตัวนี้นะครับว่านารูโตะนะครับและทำการเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือตัวละครตัวนั้นว่าซันจินะครับเหมือนที่พวกเรานะครับได้รับรู้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่สี่นะครับที่มาของฉายาของนารูโตะนะครับว่าโฮคาเงะสีส้มของโคโนฮะนั้นมันมาจากที่ใดกันแน่ คือเอาจริงๆแล้วนะครับนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นและการธีมสีส้มของนารูโตะนี้มันมาจากที่ไหนกันนะครับหากเราลองย้อนกลับไปนะครับก็คือทางด้านพ่อของนารูโตะนั้นเขามีฉายาแหละครับว่ามินาโตะประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะส่วนทางด้านแม่ของนารูโตะนั้นนะครับก็มีฉายาเช่นกันนะครับก็คือฮาบาเนโร่สีแดงฉานนะครับก็คือผมของเธอจะเป็นสีแดงมากๆเลยจึงทำให้นะครับเมื่อรวมนะครับของสองคนนี้มารวมกันนะครับในตัวของนารูโตะนะครับไม่ว่าจะเป็นธีมสีส้มของนารูโตะเอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือสีแดงผสมกับสีเหลืองนะครับกลายเป็นสีส้มจึงทำให้เราได้เห็นฉายาของนารูโตะในปัจจุบันนี้แหละครับว่าโฮคาเงะสีส้มแห่งโคโนฮะและมาต่อที่เรื่องที่ห้านะครับความสัมพันธ์อันดีกันนะครับระหว่างการ์ตูนอย่างนารูโตะแล้วก็วันพีซหลายคนคิดว่านะครับการ์ตูนสองเรื่องนี้น่าจะเป็นคู่แข่งกันนะครับเนื่องจากว่านะครับก็คือเป็นการ์ตูนที่มันดังมากๆแล้วก็พีคมากๆเลยนะครับในช่วงเวลาเดียวกันแต่จริงๆแล้วนะครับอาจารย์ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็คือไม่ได้โกรธเกลียดกันนะครับแถมรักกันอีกด้วยอย่างเช่นนะครับหน้าปกตอนนะครับของวันพีซตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งมันจะตรงนะครับกับตอนที่วันพีซเนี่ยก็คือทำการจบไปนะครับก็ได้มีการวาดหน้าปกตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความนะครับที่มีการสื่อความหมายนะครับเกี่ยวกับนารูโตะหรือจะเป็นฉากที่ลูฟี่นั้นนะครับกำลังกินราเมงอยู่นะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือกำลังไม่เห็นหน้านะครับก็คือกำลังกินเนื้ออยู่ซึ่งตรงนั้นนะครับมันหมายถึงนารูโตะนะครับคือเราดูยังไงก็รู้นารูโตะนะครับหรือทางด้านของนามินี่แหละที่เธอนั้นนะครับก็คือใส่เสื้อนะครับที่มีความหมายเลยนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนารูโตะซึ่งอันนี้นะครับมันเหมือนเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับหรืออย่างการ์ตูนอย่างนารูโตะนะครับก็มีเหมือนกันก็คือมีการวาดนะครับก็คือทางด้านของนารูโตะนี่แหละที่ตอนเป็นโฮคาเงะนะครับซึ่งบนหน้าผาเนี่ยก็จะมีรูปของโฮคาเงะใช่ไหมครับซึ่งนารูโตะก็ขึ้นด้วยและเราจะเห็นแหละครับว่าอาจารย์แกก็คือทำการนะครับวาดแบบว่ากะโหลกโจรสลัดนะครับขึ้นไว้บนหน้าผากของนารูโตะนะครับเหมือนเป็นการบอกแหละครับว่าการ์ตูนสองเรื่องนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีแบบว่าอาจจะมีความเป็นคู่แข่งกันนะครับแต่เขาก็รักกันดีและมาต่อที่เรื่องที่หกนะครับข้อสงสัยแหละครับว่านารูโตะนั้นได้เป็นโจนินก่อนที่จะเป็นนะครับโฮคาเงะหรือเปล่าโดยข้อสงสัยนี้นะครับก็คือหลายคนก็สงสัยกันเยอะเลยนะครับก่อนอื่นเลยเราพูดถึงจุดเริ่มต้นก่อนละกันเนาะการที่นารูโตะนั้นนะครับก่อนหน้านี้เขาเป็นเกะนินและเขานะครับได้เลื่อนขั้นมาเป็นจูนินนะครับจากการที่ทางด้านของทาคาชิได้ทำการแต่งตั้งเป็นพิเศษนะครับให้กับนารูโตะนะครับแล้วก็บอกให้นารูโตะนั้นเรียนอีกสองปีนะครับเพื่อจะก้าวข้ามขึ้นไปเป็นโจนินซึ่งแน่นอนแหละครับว่านารูโตะนั้นก็น่าจะผ่านนะครับในการเป็นโจนินได้แต่ปัญหาหลักๆเลยก็คือเนื่องจากว่าการ์ตูนอย่างโบรูโตะนะครับก็คือมีการบอกแหละครับว่านารูโตะนั้นยังเป็นเกะนินอยู่จึงเกิดข้อสงสัยกันนะครับก็คือมันเป็นโบรูโตะตอนที่สี่สิบแปดแต่เราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าการ์ตูนนารูโตะกับโบรูโตะนั้นผู้แต่งคนละคนกันจึงทำให้นะครับมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ในจุดนี้เราควรจะยึดหลักนะครับก็คือผู้แต่งคนแรกนะครับหรือว่าต้นฉบับเองมากกว่านะครับจึงทำให้นารูโตะนั้นนะครับเขาควรจะขึ้นไปเป็นโจนินแล้วนะครับจากการที่ก่อนหน้านี้ทางด้านคาคาชินะครับแต่งตั้งมาและเขาเรียนอีกสองปีนะครับก็คือการเป็นโจนินแล้วก็ขึ้นไปเป็นโฮคาเงะต่อมาต่อที่เรื่องที่เจ็ดนะครับรู้หรือไม่เลยครับว่านารูโตะนั้นดันไม่ใช้นามสกุลของพ่อเขาโดยพ่อของนารูโตะนั้นนะครับชื่อว่านามิคาเซมินาโตะนะครับส่วนแม่ของเขาชื่อว่าอุซึมากิคุชินะนะครับแต่นารูโตะนั้นดันใช้นามสกุลของแม่ของเขาอย่างอุซึมากิโดยในเนื้อเรื่องนะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนเลยครับว่าทำไมกันนะครับนารูโตะถึงใช้นามสกุลของแม่ แต่ว่าเหตุผลหลักๆนะครับอย่างเช่นนะครับก็คือตระกูลอุซึมากินั้นเป็นตระกูลดังนะครับเป็นตระกูลเก่าแก่มาก่อน จึงทำให้นะครับแม่ของนารูโตะนั้นก็คืออยากให้นารูโตะนั้นยิ่งใหญ่ในอนาคตจึงพูดไว้ก่อนตายเลยครับว่าอยากให้นารูโตะนั้นเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่นะครับก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งและกันเนาะที่ให้นารูโตะนั้นใช้นามสกุลนี้บวกกับอีกข้อหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพ่อของนารูโตะนั้นเป็นโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับจึงทำให้มีอริแล้วก็มีศัตรูเยอะมากๆเลย การที่ว่านารูโตะนั้นนะครับใช้นามสกุลของแม่นะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ดียิ่งกว่านะครับเรื่องทางด้านความปลอดภัย มาต่อที่เรื่องที่แปดนะครับส่วนสูงของนารูโตะนั้นมีการปรับเปลี่ยนด้วยเดิมทีแล้วนะครับนารูโตะนะครับมีการบอกว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับแต่ทางด้านอาจารย์นะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนส่วนสูงของนารูโตะนะครับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างนะครับกับเพื่อนของเขานะครับอย่างซาสึเกะเกินไปนะครับเพราะซาสึเกะนั้นสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับการที่นารูโตะอาจารย์ทำการเขียนบูทนะครับส่วนสูงของเขาขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็น่าจะสมกับนารูโตะมากกว่านะครับโอ้โหขึ้นเป็นโฮคาเงะนะครับก็ควรมีส่วนสูงนะครับหรืออะไรแล้วแต่ให้มันดูภูมิฐานมากกว่านี้ มาต่อที่เรื่องที่เก้านะครับสำหรับตระกูลของนารูโตะนั้นก็คือตระกูลอุซึมากินะครับเป็นตระกูลนะครับที่ได้รับการสืบทอดนะครับให้เป็นร่างสถิตนะครับของเก้าหางทุกรุ่นเลย โดยแน่นอนแหละครับว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับเขาจะมีพวกร่างสถิตเนี่ยอยู่ตามหมู่บ้านของตนเองนะครับซึ่งตระกูลนะครับที่ได้รับการสืบทอดนะครับก็คือเป็นร่างสถิตพวกนี้นะครับก็คือตระกูลของนารูโตะนี่แหละที่เป็นฝั่งของแม่เขานะครับก็คือตระกูลอุซึมากิจึงทำให้นะครับการสืบทอดต่อๆกันมานะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ในท้ายที่สุดแล้วการสืบทอดนะครับของเก้าหางนั้นจะตกมาสู่นารูโตะนะครับเนื่องจากว่าเป็นลูกนะครับของแม่ของนารูโตะมาต่อที่เรื่องที่สิบเรื่องสุดท้ายนะครับแบบดั้งเดิมแล้วตัวละครอย่างนารูโตะนั้นนะครับเขาไม่ใช่แบบว่าเป็นมนุษย์อย่างที่พวกเราเห็นหากย้อนกลับไปรับชมนะครับผลงานเดิมนะครับที่น่าจะเป็น prototype นะครับหรือว่าแบบแรกเลยนะครับที่อาจารย์มาซาชินะครับได้ทำการสร้างนารูโตะมาโดยตัวของนารูโตะนะครับในแบบแรกนะครับการ์ตูน one shot นะครับเขาไม่ได้เป็นมนุษย์อย่างพวกเราเห็นนะครับแต่ทางด้านตัวของนารูโตะนั้นนะครับเขาดันเป็นเก้าหางเสียเองนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วทางด้านอาจารย์มาซาชินะครับก็ตัดสินใจนะครับให้นารูโตะนะครับเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราเห็นนะครับแล้วก็มีเก้าหางนี่แหละที่สถิตอยู่ในตัวของตนเอง ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิบเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับตัวละครอย่างอุซึมากินารูโตะนะครับเดี๋ยวอนาคตนะครับเราคงจะทำสิบเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับการ์ตูนนารูโตะก็หมายถึงก็ภาพรวมเลยนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่เจาะจงตัวละครตัวเดียวนะครับอย่างอุซึมากินารูโตะและเหมือนเดิมนะครับหากใครอยากจะรับชมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย จะนำเสนอทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนนารูโตะหรือการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่นะครับจะให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้สองช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ